สวัสดีค่ะมาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาล้วงความลับสตาร์นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าการล้วงความลับคืออะไรนะคะ ตอนเช้าๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือผมธรรมชาติของเรานะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่ว่าคนคนนี้ยังหลับอยู่เลยนะคะ ช่วงที่คุณลียาหลับอยู่นะคะ สตาร์ก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มาทำผมตัวเองให้มันดูได้นิดนึงนะคะ จากหัวฟูๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาแปลงสภาพกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าแปลงสภาพเสร็จแล้วเขาจะออกมาประมาณไหนนะคะ นี่คือผมธรรมชาติที่ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวเราจะไปทำให้เขาแบบว่า ดูได้ขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่นะคะก็ไดไปนะคะ ไดไปจนหมดหัวแล้วเดี๋ยวมันก็ตรงนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยนะคะ น่าจะประมาณสัก 7:30 ตอนเช้านะคะ สตาร์ก็ ลงมาข้างล่างแล้วก็ ลงมาไดผม ยังเช้าอยู่เลยยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวสตาร์ว่าจะเปลี่ยนจากการไดผมมาเป็นหนีบแทนแล้วกันนะคะ ด้านหลังนี้ก็รกมากๆนะคะ รกทุกมุมนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันเนาะ วันนี้เราก็ตื่นมาแล้วก็มาไดผมหนีบผมกันก่อน ไม่อยากจะบอกว่าผมขาวเยอะมากนะคะ นี่ก็คือความลับที่1ของสตาร์นะคะ เดี๋ยวไปดูมีความลับอีกนะคะ เดี๋ยวมาล้วงกันนะคะว่าความลับของสตาร์มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราแบบไปเร็วๆเลยนะคะ เร่ง speed ให้แบบมันเสร็จเร็วๆนะคะ จริงๆชีวิตจริงเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไดผมนี้กว่าจะเสร็จ ทุกคนเห็นไหมคะ ผมขาวชิโดเดนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ผมขาวก็คือเส้นผมเส้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ผู้ชายก็จะชอบผมเงาๆตรงๆนะคะ งั้นเราก็มาทำให้มันเงาให้มันตรงทั้งหัวเลยนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดหัวนะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์ก็จะพาทุกคนมาดูว่าเวลาที่หมดหัวแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แล้วนี่คือเซรั่มบัวหลวงหรือว่าบัวเงินนะคะ ที่สตาร์ใช้ประจำนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้ใช้มาประมาณเกือบ 20 ปีแล้วแหละ นะคะ แบบเป็น product ที่ไม่แพงแล้วได้ผลนะคะ สามารถที่จะเอาผมเราอยู่นะคะสระไดอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เซรั่มตัวนี้นะคะ อยากจะแนะนำมากๆนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ขวดหนึ่งประมาณ 100 บาท แต่ว่าใช้ได้นานมากเลยนะคะ ใช้แค่ประมาณ 1-2 หยดแค่นั้นนะคะ แล้วก็ได้ผมที่ นุ่มสลวยนะคะ ใส่เขาแล้วเวลาออกข้างนอกนะคะ ก็ไม่ชี้ฟูนะคะ ก็ชอบนะคะ Product ตัวนี้ นี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาใช้ Simple ในการที่จะเช็ดหน้าเช็ดตานะคะ แล้วก็มาเขียนคิ้วนะคะ เมื่อกี้ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ ก็ส่วนมากตื่นเช้ามาก็จะล้างหน้าแปรงฟันนะคะ แล้วก็มาทำผม แล้วก็ วันนี้ก็แต่งหน้านะคะ เขียนคิ้ว ทาตานะคะ มาดูกันเลย ใช้ Naked Palette นะคะของ Urban Decay นะคะ ก็ออกสีส้มๆนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ทาตานะคะ เป็น อายแชโดว์นะคะ แล้วก็เขียนขอบตาของ Chanel นะคะ เขียนขอบล่าง เขียนขอบบนแล้วเขียนขอบล่างนะคะ ก็จะนี่คือรูทีนการแต่งหน้านะคะ เขียนคิ้วก่อนทาตาแล้วค่อยมาใส่พวก ฟาวเดชั่นหรือว่ารองพื้นนะคะ แตะๆไปนะคะ กับสิ่งที่ต้องปิดนะคะ ปกปิดนะคะ รอยด่างดำนะคะ ก็แตะๆเข้าไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ทาหนามากนะคะ เพราะว่า เราทำไปเรื่อยๆนะคะ เอาที่แบบ เราพอใจไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะเกินไปนะคะ ก็ให้ดูว่าแต่งหน้านิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ มันสว่างนิดนึง เดี๋ยวสักพักสตาร์ก็จะปิดไฟแล้วนะ เพราะว่ามันสว่างจ้ามากนะคะ ก็ใช้แปรงลงรองพื้นนะคะ พักหลังนี้ไม่ค่อยได้ใช้แป้งในการทาหน้าแต่งหน้านะคะ ก็ ทาเขาไปให้ทั่วนะคะ ตรงไหนยังไม่ทั่วก็ปิดซ้ำไปอีกนิดนึงได้นะคะ แล้วใช้สีรองพื้นที่เป็นสีเดียวกับผิวเรานะคะ ไม่ว่าเราจะทาหนาแค่ไหนนะคะ มันก็ยัง ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มาเสริมดั้งนิดนึงนะคะทุกคน นี่คือเทคนิควิธีการเสริมดั้งนะคะ ทุกคนสามารถที่จะเอาไปทำตามได้นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแปรงนะคะ หรือว่าเอานิ้วมือของเรานะคะ เกลี่ยให้เขาเป็นเงานะคะ ให้เป็นแบบบางที่สุด นะคะ มันจะได้ดูแบบไม่หลอก แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นเทคนิคการแต่งหน้าที่เราไม่ต้องไปพึ่งมีดหมอหรือว่าต้องบินไปเกาหลีนะคะ เราก็ทำแบบนี้ของเราแบบทุกวันที่เวลาแต่งหน้าเราต้องขาดเทคนิคนี้ไม่ได้นะคะ นี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่ามาล้วงความลับสตาร์แล้วก็เทคนิคเพิ่มความมั่นใจนะคะ ก็จะ ใช้ลิปตัวนี้ด้วยนะคะของ คาแรงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปากแห้งมากๆนะคะ แล้วปากก็แตกด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ ก็เลยใช้ลิปตัวนี้ช่วยได้นะคะ มันจะทำให้ริมฝีปากของเราชุ่มชื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ เราก็มาทา blush on กันค่ะ ปัดแก้มแบบบางๆนะคะ แต่งหน้าอยู่บ้าน แล้วก็ ทาสีลิปนิดนึงไม่ทาก็ได้นะคะ แต่วันนี้อยากมีสีสันอีกนิดเดียวนะคะ แบบบางๆ แล้วสตาร์จะบอกทุกคนว่า สตาร์ยังไม่ได้อาบน้ำเลย แล้วเดี๋ยวสตาร์จะพาทุกคนไปอาบน้ำนะคะ คืออะไรคะสตาร์ขา แต่งหน้าไดร์ผมแต่น้ำไม่อาบ นี่คือความลับข้อที่ 3 ของสตาร์นะคะ ปกติเป็นคนที่แต่งหน้าก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำนะคะ นี่ก็เข้ามาอาบน้ำด้านบนนะคะ ก็นี่เลยนะคะ สตาร์ก็จะมาผสมน้ำในอ่างนะคะ วันนี้จะอาบ bath ตอนนี้ก็เตรียมน้ำในอ่างก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูความลับข้อต่อไปกันนะคะ ก่อนที่จะมาอาบน้ำสตาร์ก็จะต้องมาแว็กขาก่อนนะคะ เพราะว่าขนขาขึ้นเยอะมากนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เยอะประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณทุก 3 อาทิตย์นะคะ สตาร์ก็จะต้องใช้ครีมนะคะ แว็กขนที่ขาออกนั่นเองนะคะ วันนี้นี่คือพามาล้วงความลับ พามาแว็กขนกับสตาร์นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่นะคะ น้ำที่เราเปิดไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกระโดดลงอ่างแล้วแหละ แต่เราก็ทำความสะอาดขาแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะ เราก็เช็ดเขาออกนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทาครีมทิ้งไว้นะคะ ครีมตัวเมื่อกี้ชื่อว่าวีดนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-7 นาทีนะคะ แล้วก็เช็ดออกนะคะ เขาเป็นครีม Hair Remover นะคะ ก็เช็ดออกแล้วก็จะเกลี้ยงเกลานะคะ เช็ดครีมออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะ เราก็ล้างออกนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำได้แล้วนะคะ และนี่คือ Product ที่ Star ใช้นะคะ เวลาอาบน้ำ เสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วก็แต่งตัวนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็มาดื่ม Hot Chocolate ของ Star นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณไปเอากับข้าวที่เราสั่งไว้นะคะ นี่เลยวันนี้ก็ใช้รถสจวตนี่คือทางที่จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ และนี่คือบ้านเมืองในประเทศอังกฤษนะคะ และนี่คือถึงแล้วนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้คือช่วงกักตัวนะคะ ยังไม่ออกไปซื้อของนะคะ สั่งไว้แล้วก็มานั่งรอในรถนะคะ เพื่อที่จะมาเอาของให้เขาโหลดใส่ท้ายรถให้นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะคะ สตาร์ก็ชอบนะคะ เวลาขับรถมารอนะคะ ปกติล็อกเกอร์ทางด้านหลังสีเขียวๆ เขาก็จะใส่ไว้ในล็อกเกอร์อันนี้ แล้วก็ให้เราขับรถมาจอด แล้วก็ไปเปิดล็อกเกอร์เอานะคะ ก็มีรหัสลูกค้า แล้วก็รหัสอื่นๆต่างๆนะคะ เพื่อที่ ให้แน่ใจว่าคนที่มาเอากับคนที่สั่งไว้ใช่คนคนเดียวกันนะคะ และได้ของแล้วสตาร์ก็กลับบ้านแล้วนะคะ นี่คือบริเวณบ้านนะคะ ก็จะเขียวขจีนิดนึง นี่คือของที่เราซื้อมานะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชายเขาก็จะช่วยขนเข้าบ้านนะคะ นี่คือพวกผักผลไม้ที่ซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ก็พวกแบบเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ มีทั้งเนื้อบด เนื้อไก่ เนื้อหมู อันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะคะ และระหว่างที่เช็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว น้องอลียาก็ลงมาข้างล่างพอดีนะคะ ก็มาทำแพนเค้กนะคะ แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันพิเศษของสตาร์ก็คือวันเกิดสตาร์นั่นเองนะคะ แล้วน้องอลียาก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้สตาร์นะคะ น่ารักที่สุดเลย มาดูตู้เย็นของสตาร์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เก็บของเข้าตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่น้องอาเลียทำแพนเค้กอยู่สตาร์ก็สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดทุกอย่างนะคะ น้องเลียทานแพนเค้กเสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะลงมาเรียนหนังสือนั่นเอง แต่ก็วันนี้อากาศหนาวนิดนึงนะคะ คุณเลียก็จะใส่เสื้อผ้าแบบหนาๆนะคะ อย่างกับช่วงหน้าหนาวจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้ผลินะคะทุกคน แล้วเลียก็ใส่ทั้งถุงเท้าทั้งกางเกงขายาวนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งเรียนกันนะคะ วันนี้ปรินเตอร์ที่บ้านเสียค่ะ เลียก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ในการอ่านโจทย์เลขนะคะ แล้วก็นั่งทำเลขไปด้วยกันนะคะ กลัวน้องเลียจะแอบดูคำตอบนะคะ คุณแม่ก็เลยต้องนั่งเฝ้านะคะ ก็นี่เป็นกิจกรรมตอนเช้านะคะ ก็จะยุ่งๆนิดนึงนะคะ ก็วันนี้เลียก็จะ ได้ทำเลขแต่ว่าใช้โทรศัพท์ในการหา คำถามที่มีอยู่ปกติจะปริ้นใส่กระดาษมา A4 ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ปรินเตอร์ที่บ้านมันไม่ทำงานค่ะ ก็เลยโอเค วันนี้ก็ให้ลียาใช้โทรศัพท์ในการเรียนไปด้วยนะคะ สตาร์ก็จะนั่งเฝ้าลูกจนกว่าลูก จะทำเสร็จนะคะ แล้วสตาร์ก็ทำงานของสตาร์ไปด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังเหมือนคิดคอนเทนต์ที่จะทำ YouTube นะคะ อย่างเช่นคอนเทนต์ใน Inside YouTube ในอีกช่องของ Star นะคะ ถ้า Star คิดอะไรออก Star ก็จะเขียนไว้ในโน้ตอันนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมนะคะ เวลาเราทำอะไรหรือว่าคิดอะไรออกเราก็จะจดไว้ทันทีนะคะ เพื่อที่จะได้เวลาเราอยากจะขึ้นมาถ่ายคลิปหรือว่า จะทำอะไรต่อไปก็วางแผน แล้วก็ถ้าคิดอะไรออกตอนไหนก็จะเขียนไว้ตอนนั้นนะคะ แล้วก็แปะไว้ ตอนนี้ก็นั่งให้กำลังใจน้องอาริยาอยู่ไม่ห่างนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแบบทำเสร็จไวๆนะคะ แล้วก็จะได้ไปทำวิชาอื่นต่อนั่นเองนะคะ
Just write
ก็อันไหนถ้าเลียไม่เข้าใจนะคะ สตาร์ก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะคะ เลียเขาก็จะเป็นเด็กที่เชื่อฟังแล้วเป็นคนที่คิดค่อนข้างเร็วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องการเรียนนะคะ นั่งเรียนแบบนี้ประมาณ 90 นาทีนะคะ แล้วก็จะได้เวลาพักเที่ยงนะคะ วันนี้ก็มาทำอาหารเที่ยงเช่นเคยนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันช่วงกักตัวนะคะ ก็จะมีสอนหนังสืออริยาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มาทำสลัดกันดีกว่านะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำสลัดนะคะ และนี่คือผักที่เราจะใช้นะคะ ก็มีพวกมะเขือเทศ พวกพริกหวาน แล้วก็พวกผักสลัดต่างๆนะคะ มีแตงกวานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเขาใส่จานกันเลยค่ะ ตามมาดูกันเลยนะคะ สลัดจานนี้ก็เป็นของสจวตนะคะ เราก็จะทำสลัดให้เขาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันที่เขาไปทำงานนะคะ ตอนเที่ยงก็จะกลับมาทานสลัดที่บ้านนั่นเองนะคะ ก็มีบรีทูชด้วยนะคะ แล้วก็จะใช้ไข่ด้วยนะคะ วันนี้น้องอเลียก็จะช่วยปอกไข่ต้มของเรานั่นเองนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นสตาร์ก็มาทำกาแฟนะคะ ก็มีกาแฟมาชงกัน นี่คือกาแฟที่เป็นผงที่บดมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวสตาร์จะทำกาแฟให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือช้อนตวงนะคะ 30 ml นะคะ ก็ใส่เข้าไปในไม่ต้องใช้เครื่องนะคะ เป็นโถแบบนี้นะคะ แล้วเราใส่กาแฟ 1 ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำร้อนนะคะ เติมน้ำร้อนลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอานมใส่แก้วนะคะ แล้วก็รินกาแฟใส่แก้วตามไปหลังจากสักประมาณ 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ปิดฝาของเขาไว้นะคะ แล้วก็กดลงไปนะคะ ให้กากกาแฟไปอยู่ด้านล่างนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่เลย แล้วก็เสร็จแล้ว วันนี้คือวันพิเศษใช่ไหมคะ ก็มีดอกไม้มาส่งนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สำหรับวันเกิดของสตาร์นะคะ มีบัตรอวยพรวันเกิดนะคะ และก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ ช่อใหญ่มากนะคะ และนี่คือการ์ดที่อวยพรนะคะ Happy Birthday นะคะ จากคุณแม่สามีนั่นเองนะคะ สตาร์ก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามานั่งใน Greenhouse แป๊บหนึ่งนะคะ ต้น Celery Star ใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้ก็นี่มาชมสวนผักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้บ่ายนี้ก็ว่างแล้ว และน้องอเดียเขาก็อยากทำ อาหารว่างทานนะคะ ก็เป็นชีสมอสซาเรลล่ากับมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใช้ทานกับเพสโต้นะคะ เขาทำของเขาเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์จะพาทุกคนไปนั่งแทรกเตอร์เล่นนะคะ นี่สตาร์ไม่ได้ขับเองนะคะ มีคนขับให้นะคะ แต่เราก็อยากพาทุกคนออกมาข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่า มันจะได้แบบได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ข้างนอกนะคะ ออกมาแบบไม่ต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านไงคะ ก็ออกมาอยู่ด้านนอกมั่ง วันนี้ ถึงแม้ว่าจะหนาวแต่ก็ โอเคอยู่ยังมีแดดนะคะ เสร็จแล้วก็เรียมีเรียนเต้นออนไลน์ค่ะ นี่คืออาหารเย็นนะคะสจวตเป็นคนทำอาหารเย็นค่ะ ไก่แซนด์วิชนะคะ หรือว่าคนไทยจะเรียกว่าแซนด์วิชไก่ก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เย็นนี้เรามีอะไรพิเศษนิดนึง เพราะเราจะทำไส้กรอกให้ทุกคนดูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไส้กรอกของเราหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ทำไส้กรอกนะคะ ต้องเตรียมเนื้อหมูนะคะ เป็น หมูแบบโชเดอร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หั่นเขาเป็นชิ้นละประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็นี่คือเครื่องสมุนไพรต่างๆนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นสูตรไว้ให้นะคะ ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ และก็นี่คือการทำไส้กรอกนะคะ เราก็มาทำไส้กรอกเองนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมแล้วก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้นะคะ เดี๋ยวมีผู้ช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ประมาณ1ทุ่มแล้วนะคะ เราก็ยังไม่อยากที่จะทำอะไร เราก็มาหากิจกรรมทำด้วยกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ไปในเครื่องที่ใช้ทำไส้กรอกนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องที่ใช้บดหมูนะคะ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วยัดใส่ในไส้เสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปทอดนะคะ เขาก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ นี่คือกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นช่วงกักตัวที่คุณสามารถทำอะไรอยู่ที่บ้านได้นะคะ โดยเฉพาะอาหารที่เราทำเองเราจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน เพราะเรารู้ว่าเราใส่อะไรบ้างนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไส้กรอกที่สจวตทำน่าทานไหมคะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแค่หมูกับสมุนไพรแค่นั้นนะคะ และนี่คือ 1 วันของสตาร์ก็จบไปอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ถ่ายวิดีโอได้แค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ถ้าอยากให้สตาร์ทำอย่างอื่นให้ดูก็ส่งคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสตาร์เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ